สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมนะครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับผ่านมาทางบ้านน้ำอ้อมตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะฮะ ซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับได้ข่าวว่าเป็นหมู่บ้านข้าวเมาครับผมนะเฮ็ดข้าวเมาแซ่บที่สุดนะครับ
มาซิมก็ได้เด้อจ้า
พี่น้องนะครับ หลายๆจังหวัดหลายภาคที่เคยได้กินได้ซิมนะครับข้าวเมาพี่น้องนี่ครับส่วนใหญ่สิเป็นข้าวเมาผลิตจากบ้านน้ำอ้อมนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเดี๋ยวสักครู่ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการทำวิธีการผลิตข้าวเมาครับผมตามมาครับพี่น้อง
เอามาท่านมันมาท่านเว้าเพิ่นเว้าก่อน ไป ให้เจ้าแล้วก็มันจะเสีย
เว้ยบ่นี่ เอาละเอาเส้นมา
ยายก็ย่างหาหยัง เรียนแล้วแม่ตำ
นี่คือที่เป็น
แม่ตำ
เครื่องประกอบนะแม่เนาะ
จ้า
จ้า
เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
จ้า
มันจะมีหนึ่ง
ใส่มะพร้าวอยู่ใส่ล่ะ
อันนี้คือใบเตยนะแม่เนาะ
ใบเตย
ใบ
ใบเตย
จ้า
เตย
อันนั้น
ใบเตยข้าวเมาขูดไอ้บักข้าวขูดบักข้าว
มะพร้าวขูดบ่
เดี๋ยวห้อยใส่ข้าวเมา
อ่อน จ้าไว้จะห้อย
โอ้นี่ครับมะพร้าวครับผมนะครับ
เนี่ยค่ะ ข้าวเมาแต่ว่าไปเพิ่นยังไง
กับข้าวเมา
ครับอันนี้
บ่ทันได้ส่งแม่นบ่
เป็นใบเตยครับเป็นใบเตย
ส่วนผสม
ส่วนผสมโอ้
เป็นส่วนผสม
อันนี้เป็นข้าวเม่าครับข้าวเม่านะครับข้าวเม่าที่เขาเจ้าทุบเขาเจ้าตีแล้วนะครับแต่
มา เนาะ
นะครับ
นะ
ขั้นตอนการทุบเป็นยังไงนั่นพี่น้องเดี๋ยวมืออื่นสีเบิ้งครับผม มือนี้เบิ้งขั้นตอนการส่งนะครับการส่งการเฮ็ดให้มันแซ่บซะก่อนครับผม มี
นี่กะทิ
กะทิครับผมนะกะทิใส่หลายแซ่บหลายนะครับ
เตยใส่กะทิ
นี่น้ำตาลทรายครับพี่น้องน้ำตาลทรายอันนี้
เออ
เฮ็ดโดนมาได้จังได๋ทั้งนี้ครับข้าวเมาเฮานี่
ข้าวเมาก็ทุบบ่โดนหรอกจ้า
อันเนี้ยเขาเอาข้าวเขียวคือข้าวขาวข้าว
นี่ อันนี้ก็ประมาณ 3
เขา
แดง
ลิตรจ้ะข้าวเขียวข้าวไหม้แม่จ้ะ
เขียวเพิ่นนี่ล่ะเขาหน้าปังอันนี้เขาไม่หน้า
ที่
ข้าว
ปัง
โอ้ข้าวไม้
ไหม้
แม่จ้ะ
หน้าปังมาทุบ
จ้ะ
จ้า
ไปขัวแล้วมันแม่
คั่ว
ไปคั่วแล้วก็มาทุบ
แล้วก็ตีอันไฟฟ้าเฮานี่
อันก้อนเขาที่ขัวให้จังไดครับ
ค่ะ
คือเจียวมาฟาดแล้วก็ตีแล้วก็ขัวเลย
อันบ่หมายถึงว่าเพิ่นเอามาเพิ่นสิเอาอันจากหน้าปังมาคันจากหน้าปังมาแล้ว
อ๋อ เขาก็
เฮาก็สิมาล้างน้ำซาวน้ำซะก่อน
มาขัว อ๋อมาเศร้าน้ำ
จ้าแล้วก็เซอะออกแล้วก็ไปคั่วแล้วจังไปทุบ
ครับ จะไปทุบนะครับ
หินเขาบ่มีเขาบ่
จ้า
พอไปทุบแล้วเขาก็ไปเอาเก็บกากมันออก
ได้ เที่ยงบดมึงมีบ่ ฮะ
จ้าเพิ่นมีแนว
มันเอาแกบออกมัน
แนวปั่นก็บ่มีติ
เด้เพิ่นมีเคียงฮอนอีกต่างหาก
โอ้มีเพียงหอนอีกต่างหาก
จ้าเราจังมาเคลียร์ที่มันจังได้เป็นจังซี่ออก
ครับ
แม่ขั้ว
มา
แต่ว่าเป็นอย่างมื้อนี้เขาก็เอาตอนนี้ซะก่อน
ที่
จ้า
นะครับมื้อรุ่นเขาจะเอาขั้นตอนการผลิตการตำการตีนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะเพราะเป็นอย่างเอาขั้นตอนมองสีแซ่บไปกันเบิ่งเลยมื้อนี้
จ้าจ้า จ้า เอามื้อนี้
<laughs>
บ่ทันได้เฮ็ดติแม่นบ่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับทางเพจลุยสานบันเทิงอย่าลืมครับคลิปดีๆนะครับมีสาระมื้อนี้คือข้าวเมาครับผมนะ
จ้า จ้า จ้า
เมนูเด็ดนะครับอาหารว่างอาหารทานกินเล่นครับผมนะ
จ้า
ของแซ่บบ้านน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยเฮาครับผมนะ ครับพี่น้อง
ไปมึงอยู่สั่น
ข้าวเมาคือมื้อนี้นะครับคุณแม่เพิ่นบอกให้ฟังนะครับมีการส่งเคอรี่พุ่นนี้บ่ธรรมดานะครับ
มันถุงใหญ่บ่เออมีอยู่ เขาสิมาที่
บ่เนี่ยผู้ขาอาจสิขายข้าวเมาส่งเคอรี่ก็ได้นะครับ <laughs> เป็นเอเย่นขายข้าว
แม่นคือยังกันเฮาสั่งกับเขาต้องการเมื่อไหร่ก็โทรมาได้เลย
บอกบ่ถือครับ คือนะแม่เนาะคือเด้เฮ็ดข้าวเมาส่งเคอรี่ จักมือหอดเนาะเคอรี่ส่งต่างจังหวัดเนาะกันหลายมือมันสิบ่บูดก่อนสิแม่
เพิ่นสร้างกันแบบนี้แหม
ครับ
เพิ่นเอาตัวนี้เด้ เพิ่นเอาตัวนี้เด้แล้วจะไปเฮ็ดขาย
โอ้ไปส่งเอง
ไปทำขาย
อ๋อ
พัทยาบางแสนภูเก็ต
ที่
บุ่นไปฮอดพุ่นในสาย
ตั้งเฮาเนี่ยขายเป็นโลหรือขายจังไดครับ
แล้วแต่เฮาสิเพิ่นที่
หรือขายเป็นลิตรแม่
แล้วแต่คนที่เอา
อ๋อซื้อ200 300นี่
ส่วนมากเป็นลิตรนั่นล่ะ ส่วนมากเป็นลิตรมันสิเป็นลิตรประมาณ27 บาทอีหยังสิแล้วแต่เพิ่นสิตกลงราคากันได้
ยี่ ก็คือบ่ลิตรละ30 50จังซี่ไปโลด
จ้าแม่นเลย มาแล้วแต่คนรู้จักกันเนาะ
ครับ เอาประมาณอยู่นี่ประมาณ2 ถึง 3 ลิตรนะครับ มีใบเตยนะครับส่วนประกอบอยู่ประมาณ5 ถึง 6 ใบนะครับแล้วก็ มะพร้าววันนี้เขาเรียกมะพร้าวแก่หรือบ่แก่แม่
บักข้าวเปียกผง
ข้าว
มะพร้าวเปียกผงนะครับเนาะ
อันที่เพิ่นนั่นเฮ็ดอยู่ในตลาด
บักพร้าวนุ่มเนาะบ่ทันแก่บักพร้าวนุ่มครับนี่
แม่ซ้ำ
นะครับ
จ้าจ้า
ส่วนประกอบครับผมอันนี้คือใบเตยนะครับ ใบมะฮวนนี่ได้ใช่ไหมแม่
บ่อันนั้นจะไปใส่ต้มไก่ดอก
นี่คือเห็นมีใบมะฮวนพร้อม นี่
อันนั้นจะใส่ต้มไก่
นี่ครับเบิ้งขั้นตอนนะครับพี่น้องการทำเครื่องปรุงข้าวเม่าครับ นะครับ
อุ้ยนี่
พี่น้องแฟนเพจ FC แฟนรายการนะครับสามารถที่เฮ็ดข้าวเม่ากินเองได้นะครับเด้อ
อันนี้ถอดอัน ส้มล่มตุ่นเด้มีอันนั้นคนได้ล่ะ คนมีหอดตัดเป็นกลุ่มแหมเฮ็ดเป็นกลุ่ม
โอ้ นี่
ที่มีเป็นกลุ่มเด้ ของอยู่ทางหมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดดิแม่
แม่นคนกลุ่มข้าวเมา
กุ้มให้ข้าวเม่า นี่ มันต้องมาแต่เด็กก็สิเห็นประเทศที่บ่ได้
แม่น
ตี 3เลยว่าตีคุณแม่
แม่น
ต้องเน้นเด็ดเลย
เพิ่นตีแล้วตี 3พู้นแล้วแต่ว่าคันไปชมรมเพิ่นอาจสิเฮ็ดไข่เมืองสอนไปก็ได้แนวเพิ่นมีอุปกรณ์ทุกแนวแหมเพิ่นเฮ็ดเพิ่นพร้อมจะตลอด
นี่
อยู่หมู่เจ็ดไหม
แหม
ครับ
ไอ้คุณแม่แสงจันทร์
นะครับว่าเป็นอย่างคือเอาคลิปนี้ให้พี่น้องในเบื้องในชมกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา
จ้าจะไปเฮ็ดนั่น
กติคุยกับเพิ่นใหม่นะครับ
ก็แล้วทางคุณแม่แสงจันทร์ไอ้ที่รุ่นพุ่นแล้วเพิ่นเฮ็ด
ผู้หมู่เจ็ดบ่ติคุณแม่
แม่นจ้ะ
แม่น
ผู้หมู่เจ็ด
เพิ่นสิตะกี้เป็นกลุ่มแหม
ครับ
เพิ่นเฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านนี่ล่ะเป็นกลุ่มกันเป็นกลุ่มกันแล้วก็
เพิ่นเฮ็ดไอ้พวกข้าวเม่าอันมาแปรรูปก็มี
ไปขายหอดเมียงทองธานีผมไปออ
อ๋อ
เพิ่นออกไอ้ไป
กร้าน
อ๋อครับ
ขายไอ้ ทั่วนั่นล่ะกรุงเทพน้ำสวนลุมที่ว่าเพิ่นออกไอ้
ที่ไปออกร้านอยู่ไหน
ออกร้าน
นี่ครับ
ถ้าคือมือมันทันสมัยเราต้องใส่แบบนี้ถ้าที่ใส่โคก
นี่นะครับเครื่องกรองนะครับจะเป็นแบบนี้เองนะครับเนาะตะแกรงนะครับ เป็นตะแกรงทีๆห่างๆนี่ครับ ไปแล้วนะครับ
เอาน้ำใส่อีก ไอ้น้ำมันพอประมาณกับสมควรกับเหมาะกับอัน ให้มันเข้ากันล่ะมันจัง
นี่ ครับ นี่ครับวิธีกรองเอาน้ำใบเตยนะครับ รู้สึกว่าน้ำขาดแคลนจังหน่อยเนาะแม่เนาะ
อืม
อันนี้เขาเฮ็ดทุกมื้อเลยบ่คุณแม่
บ่จ้าก็
บ่ เพิ่นสิ
เฮ็ด
แล้วแต่เขาสั่งเท่านั้นก็จังแม่นน่ะส่วนมากมันสิเป็นส่งเพิ่นไปเฮ็ดเอาเองนั่นน่ะ
ขายส่งแหมโดยมากสิขายส่งแล้วเพิ่นสิเอาไปผลิตขายเอง
นี่
ผู้เพิ่นตำเพิ่นก็ตีส่งแหม
อ๋อครับ
เดี๋ยวนี้เอาสีมัน
ผู้ที่รับไปขายก็รับ
สีนั่นเด้อยู่กับ
อ๋อครับผม
ไป
กลาง
ครับ
อยู่โต๊ะพุ่น
แต่ว่าขายดีเป็นประจำเลย
ครับ
แล้วแต่เนาะล่ะให้เขา
บ่
เออ
มันร้อนมันเดือดก็คลุกใส่เอาเทใส่
ชิมกันผู้แซ่บเขาก็สั่งเอาสั่งเอาแม่
เออซิมแล้วไปเลยสิ
ข้าวเม่าแล้วก็คลุกแล้วก็
เออลางเทื่อก็เอาเป็นโลเด้ล่ะโอ้ยเดี๋ยวจะมันลำบากแต่ลูกเอ้ยแต่ลำบากก็ดีเด้
ปิดฝาไว้ จะข้าวก็ได้กินเดี๋ยวใส่น้ำตาลอีกนิดนึง
ครับ
ได้ไปเห็นนั่นเห็นนี่
เพิ่มน้ำตาลหวานน้อยนึง
ผมว่าแม่นว่าช่วงหนึ่งมันต้องมีเขาหน้าปังเพิ่นเดี๋ยวเขานี่เรามันลงมาเฮ็ดเลยบ่เดี๋ยวผมก็ยังงงอยู่ซั่นนี่
อันเป็นจั่งซี้ล่ะแม่บ่ตัวดอก
ครับ
เพิ
เริ่มตั้ง่แต่เฮากับ
นมีวิธีเพิ่นเฮ็ด
เริ่มต้องเคี่ยวกะทิแล้วก็แบบใส่
ต้มน้ำแล้วก็ลวกแม่ล่ะ
อ๋อมันอ่อน
น้ำใบเตยพอประมาณจั่งซี้แหละค่ะ
ลวกให้แล้วก็ แล้วลวกแล้วก็
แล้วก็มาใส่เกลือ
เซอะแหม
ครับ
เซอะล้างดีๆบ่ให้มันเหม็นบ่ให้มันหยังเด้
ใส่น้ำตาล จักหน่อย
ก็เอาไป
ส่วนผสม
คั่วคั่วแล้วก็สุกหอมอีหลีข้าวเหมา
มันใส่หลายเกินไปนะมันสิแข็งมันสิเป็นบ่นิ่มนะ
เออ
นะครับตอนนี้น้ำใบเตยกำลังเข้มข้นเลยครับ
ค่ะ
เขียวชะอุ่มไปตะกินเลยครับไปตะแซ่บแท้แน่นอนเลยครับพี่น้อง
ส่วนน้ำตาลละลายก็ได้
หอม
หอมห่วยห่วยเลยครับตัวนี้
แล้ว
หอมแล้ว
นี่ครับเอามีใส่เกลือหอมแม่
ใส่จ้ะ
ชูรสใส่บ่แม่
บ่อยากใส่ฮอดปลาแดกพุ่น
บ่ใส่เกลือ
นี่
ล่ะมันใส่ปลาแดก
จักหน่อย
ใส่เกลือจักหน่อย
เออ
แต่ว่า
สิ
มันจังแซ่บ
ขันไฟใช้ชูรสจะว่าแซ่บดีครับแม่
เออแซ่บ
บ่ลองมือเนาะ
ลอง
เออใส่ชูรสแม่
นี่ลองเบิ่งบ่ซั่น
เอาใส่รสดีพอไหมแม่บ่ล่ะ
มีคุณแนวเด้อล่ะสิใส่คุณแนว
เออแม่นตัวเครื่องปรุงเขาเนาะขั้นตอนนะครับขั้นตอนการผลิต
เอาพ่ออาส่งซะก่อนเออนั่น
นะครับ
เออ
เป็นสีเขียวแล้วครับเพราะเขียวใบเตยครับผม กำลังหอมแล้วได้กลิ่นหอมแล้วครับตอนนี้ ได้กลิ่นหอมแล้วครับ
ว่ามันสิหวานโพดเสีย
โอ้ขันหวานดีได้แม่
จัก
คันหวานมันแข็งตัวลูก
ที่
เออ
เออ
โอ
คัน
บ่ปา
้
หวานมันสิบ่นิ่มปานใด
นใดดอกมั้ง
เอาเฮ็ดจังได๋สิบ่มีมาให้มันแข็งแม่มีวิธีใด
โอ้ยก็มีแล้วแหม
ก็บ่ให้หวานเท่านั้นล่ะ
ที่
คันให้หวานมันก็แข็ง
โอ้
มันหวานเกินไปคันพอดีคันผู้ใดมักหวาน
ย่ามัก
แต่คันผู้แขวดีก็ไข่เนาะยายเนาะ
เออ
เออผู้แขวดี ผู้แขวบ่ดีนี่อมเอาดูดเอาล่ะบ่ล่ะ
ยังว่าจังซั่น
แม่นตัว
ไปขายข้าวเม่าเนี่ย
มันแขวบ่ดีมันยำบ่ได้ก็ดีซั่นตัว
อันยามอันเพิ่นเสียค่าไฟนั่นติ
ครับไปยังไง
กิน ข้าวเม่าไข่นกบ่
นี่
หลานก็ให้กินเนาะ
เดี๋ยวเราบอกเรียกเราไปสมัยตะกี้ไปขายที่แบบ
อันยาย ยายอัน
ตะกี้ไปขายบ้านนั้นบ้านนี้ซุมื้อนี้มันเฮ็ดมีแต่เขาสั่ง
อยากกินข้าวเม่าไข่นก มึงอยากกินไข่แส่บ่ว่าซั่นล่ะแม่ผมกับข้าปอกลง
เพจสั่งไลน์นั่นล่ะ
เอาแต่หวดหลานแลนวิ่งจันเท่าแล้วนี่เนี่ย
ตอนนี้ขึ้นสีเขียวแล้วพี่น้องนะครับ
เออ
คนให้มันเข้ากันนะครับ
เข้ากัน
เข้ากันซึ่ง นะครับซึ่งกระทอกกะทิในหนีเบิดนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงต่างๆในหนีเบิดนะครับสีสันสดใส โอ้น่ารับประทานขนาดครับพี่น้อง
ว่า
ใส่ดังช่วงช่วง
เดี๋ยวเอามาหวดอีกไหมลูก
ดังช่วงช่วงนะ
มันดังช่วงเด้
เอาใส่อีกแล้ว
เจ้าก็บอกค่ะแข็งจัง
มันสิฮ้อนบ่วันนี้
ฮ้อนตัวเนาะ
ระวังมือเด้อ
งาน
นะครับ
พอแต่ก่อน
โอ้สีเขียวงามขนาดสีใบเตยเนาะ
สีใบเตยหอมห่วยเหรอ
ครับหอมห่วยเลยคุณแม่ นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งนะครับพี่น้องเด้อขั้นตอนการผลิตการเฮ็ดนี่ครับเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ
กับมันอย่างนิ่มจังน้อยกันเช่าสร้างแล้วเอาใส่หม้อจักผักกระแสงเก่าอ่อนเก่า
นี่
ก็จังว่านั่นล่ะ
บ้านอื่นบ้านไกลนะครับไม่เคยเห็นวิธีการผลิตข้าวเม่าเฮ็ดข้าวเม่าครับเบิ้งนะครับวิธีส่งนะครับก่อนจะหอดวิธีรับประทานครับผม ก่อนอื่นก่อนที่ไปหนามาหลังผู้ขาต้องเอาไปกินน้ำเหนืองานนี่
ไม่ให้
เออก็นี่แหละ
บ่กินแล้ว
บ่ขีดเทียบนั่น
สิอุดหนุนนะสิอุดหนุนอยู่แม่อุดหนุนอยู่นะครับ
อุดหนุนบ่อุดหนุนก็สิให้อันแซ่บก็มาแวะมายามไม่อีกก็ได้ดอกลูกบ่เป็นหยัง
ครับ กินหอมไปเลยครับพี่น้อง
เอายายเสียมึง
คุณยายมานะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซิม
คุณยายผู้เชี่ยวชาญเออ
พอดีไป
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซิมนะครับ
เอาสิได้
พอดีสิได้ปรุงหม้อไว้ก่อน
นะครับ
เจ้าว่าขันเอาใส่หม้อ มันก็พอดีละ
หวานบ่
เป็นไงคุณยายหวานบ่
หวานอยู่ หวานหวานแห้ง
หวานแห้งดิ
มันเป็นตะนิ่มง่ายบ่เท่าน้ำเอามาใส่เหยาๆจักหน่อยนั่นเขียว
เอามาใส่อีก
คือว่าเอาน้ำมันต้มน้ำสุกนั่นนะแต่มาใส่
นี่ละ
มีอยู่น้ำสุกก็ได้จะใส่หลายเลย
ใส่เลยครับ
เพราะมันสิแหลวลูกพอเลย
นี่
มันสิแหลว
เอาฝาหม้อมาอันปิด
มันสิแหลว
ให้มันอีก
เอาคุณยายซิมืออีกยายคุณยายซิมือเหรอ
ประมาณสักครู่ มันหวานช่วงหวานหวานนั่นแหละนี่ ปรุงยาซะมันแล้ว มันน่านิ่ม
เป็นไงยายสุดยอดวะ
สุดยอดค่ะ
น
เยี่ยมี่เยี่ยม
ครับ
เยี่ยม
เยี่ยม
โอเคครับคันคุณยายยกโป้แล้วโอเคครับผม
เยี่ยม เดี๋ยวเราใส่บักข้าวกินกับด้วยลูก
นะครับ
เสีย
เดี๋ยวบัดกินได้เหรอ
นะครับปฏิกินครับก็คือกินกับข้าวนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ
หวาน
กันแมงวันลงก่อนนะครับ
คุณน้ำก่อน
มา
พี่น้องมาในตกตาผู้ขาซิมเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวคุณถาม
เบิ้งครับเบิ้งใกล้ๆพี่น้องเบิ้ง สุดยอดครับผมแซ่บอร่อยหวานมันครับผม คุณแม่คืออย่างครับผม
แสงจันทร์สินะ
แม่ยังครับ
แสงจันทร์
แม่แสงจันทร์นะครับเนาะอัน
สีนา
สีนะอันนี้แม่ยัง
แม่ไหมคำมี
แม่ไหม
แม่เสียง
อันนี้ก็แสงจันทร์คือกันแต่ว่าชูโพ
เอ้า โอ้นะครับ ขอบคุณทั้งสามเมียนะครับเด้อ
จ้า
ขอให้ร่ำให้รวยทุกปีทุกครั้งสตังค์มีใส่ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีได้เมียเด้อสาธุครับผม
ขอบคุณค่ะจ้า ธุ สาธุไป
ครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะพี่น้องเด้อสำหรับรายการจิ๊บข้าวเม่าแซ่บๆครับผมนะที่บ้านน้ำอ้อมตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ว่าได้
สำหรับผู้กดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์สุขุสุขคนสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ค่ะ